ซับผ้าซับในนะ ให้เลยความยาวแขนเสื้อลงไปเนี่ยนะ ลงไปหนึ่งนิ้วนะนะวางชิดกันเลย ส่วนด้านบนก็เราจะต้องเผื่อไว้หนึ่งนิ้วหนึ่งสี่นี่เป็นหลักเลย ข้างบนนี้นะ
หนึ่งนิ้วหนึ่งสี่
นะนอกนั้นก็ตัดเข้าแบบของตัวเสื้อ
ส่วนอันนี้คือชิ้นชิ้นที่ใต้ท้องแขนเหรอจ๊ะ
อย่างนี้ก็ชิ้น แต่แต่ท้องแขนก็เผื่อเท่ากัน ส่วนด้านบนเนี่ย ด้านบนนี่ก็อาจจะเผื่อไว้สักหนึ่งนิ้วก็ได้นะพวกนี้พวกนี้นะเผื่อไว้ด้านนี้อย่าเท่าเส้นนะพวกนี้ครับครับถูกแล้วครับ
ตรงนี้
มาถึงนี่ก็ผ่า
เปิดนะ
ตลอดนะ
ตรงนี้ต้องเผื่อไหมอาจารย์
เผื่อเท่ากัน ตอนนี้ไม่ต้องเผื่อแล้วตรงมาเลย อันนี้ไม่ต้องหยักมุมนะไม่ต้องหยัก
อันนี้คือไม่ต้องเผื่อ
ไม่ต้องเผื่อ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าให้หนูเปิดตรงนี้ตัดตรงนี้
อ่าตัดตามนี้มาเรื่อยๆนะ
แล้วก็ตัดมาเรื่อยๆ
มาถึง
ตัดตัดเสมอกับตัวเสื้อ
ค่ะค่ะตอนนี้ก็พับขึ้นมานี่
แล้ว หักนี่ ตัดตรง
ตรง
โอเค
นี่ก็เลยออกไปหนึ่งนิ้วซับใน
เกินมันแค่นี้ โอเคขอบคุณค่ะอาจารย์
มามันจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ทำทั้งสองข้าง เธอก็เหมือนกัน เธอไปเย็บ เธอไปเย็บใต้ท้องแขนนะ เย็บได้แล้วก็รีบพับ รีบพับขึ้นมา
รีบแบบ
แล้วมาให้ครูดู
เนาเนาแล้วก็เย็บเลยนะคะอาจารย์
พับพับได้แล้วก็เย็บเลย
อันนี้วัดขึ้นมาหนึ่งไม้บรรทัดสีขาว
แล้วเธอก็เอาอันนี้นะฮะเอาตะเข็บตรงนี้นะ
เส้นนี้
เส้นนี้ตรงกัน
ตรงกัน
แล้วตะเข็บตรงกลางนี่อยู่ตรงนี้พอดี
ตะเข็บก็ต้องตรงกัน
อ่ะเย็บออกไปเลย
เย็บตรงนี้ตรง
แล้วมันจะกลับมา
โอเค ได้ได้ได้เข้าใจแล้วสองข้างทำเหมือนกัน
สองข้างรอยต่อให้ตรงกัน
อ่าครับ
ดอกได้ตรงกัน
ตอกได้ตรงกัน
นะ
ตัวนี้
เออแล้วก็เนาจากเส้นนี้มาตลอดแนวสุดโน้นเลยนะโน่นเลยเนาตามเส้นนี้ไป เดี๋ยวขั้นตอนการเย็บเดี๋ยวมาหาครูใหม่ที
ได้ได้ครับ